โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ตั้งอยู่เลขที่ 120 หมู่ 6 ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 231 คน ภายใต้การบริหารงานของ นางบุษราเรืองซ้อน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุมนาพงเทียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 18 คน โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด มีการส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน ด้านอาหารและโภชนาการ โดยมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาพดี เติบโตสมวัย ห่างไกลภาวะทุพโภชนาการ โดยมีวัตถุประสงค์คือ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 171 คน ได้รับอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ และถูกหลักโภชนาการครบทุกคน นักเรียนมีน้ำหนัก ส่วนสูง และมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน และนักเรียนได้รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกหลักโภชนาการ วิธีดำเนินงาน ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โดยใช้กระบวนการ PDCA ขั้นการเตรียมการ Plan ประชุมบุคลากรในโรงเรียนเพื่อรับรู้ข้อมูลร่วมกัน หลังจากนั้นจึงเสนอโครงการเพื่อขออนุมัติ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ขั้นการดำเนินการ ดู โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ดำเนินการจัดทำโครงการอาหารกลางวันแบบการจัดซื้อวัตถุดิบ เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ 1. ครูผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน จัดทำรายการอาหารกลางวันตามโปรแกรม Thai School Lunch ล่วงหน้า 1 เดือน โดยโปรแกรมจะคำนวณจำนวนวัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหาร โดยคำนึงจำนวนแคลอรี่และสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน โดยใน 1 สัปดาห์ มีกับข้าว 2 อย่าง พร้อมผลไม้ 4 วัน อีก 1 วันเป็นอาหารจานเดียวและขนมหวาน 2. คณะกรรมการจัดซื้อวัตถุดิบที่ประมาณการไปสั่งซื้อกับร้านค้าต่างๆ ที่ทำสัญญาเป็นสัปดาห์ และมีเจ้าหน้าที่อาหารกลางวันจัดทำเอกสาร และมีคณะกรรมการตรวจรับวัตถุดิบ จากนั้นนำวัตถุดิบไปประกอบอาหาร 3. ครูผู้รับผิดชอบประกอบอาหารในแต่ละวัน ดำเนินการประกอบอาหารตามรายการที่จัดไว้ในไทยสคูลลันช์ที่มีความหลากหลาย ตรงตามความต้องการของนักเรียน และมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วน 4. ครูเวรประจำวันและครูที่สอนชั่วโมงที่ 4 ดูแลตักอาหารให้กับนักเรียนในการรับประทานอาหาร แบ่งเป็น 3 เวลา ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึง 3 เวลา 11:15 น.ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เวลา 11:45 น.และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เวลา 12 นาฬิกา 5. นักเรียนล้างภาชนะที่ใส่อาหาร เช็ด คว่ำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตัวอย่างรายการอาหารใน 5 วัน ขั้นตรวจติดตามและประเมินผล เช็ค นิเทศและติดตามประเมินผลของโครงการ ขั้นการปรับปรุง พัฒนา Action นำผลการตรวจสอบ ทบทวนและนิเทศงานไปใช้ปรับปรุง แก้ไข พัฒนาการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในปีการศึกษาต่อไป ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 171 คน ได้รับอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ และถูกหลักโภชนาการครบทุกคน นักเรียนมีน้ำหนัก ส่วนสูง และมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน นักเรียนได้รับประทานอาหารที่สะอาด และถูกหลักโภชนาการ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเทศบาลตำบลโคกสะอาด มีนโยบายส่งเสริมและให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพอนามัยที่ดีแก่นักเรียน และสนับสนุนงบประมาณให้โรงเรียนดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ผู้บริหารโรงเรียนสนับสนุนการดำเนินงานโดยบรรจุกิจกรรมไว้ในแผนปฏิบัติการ นิเทศ ติดตาม ตามแผนงานที่วางไว้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในโรงเรียน ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานกิจกรรมโครงการอาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือในการรับประทานอาหารอย่างมีระเบียบ ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนด้านอาหารและโภชนาการ โดยมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาพดี เติบโตสมวัย ห่างไกลภาวะทุพโภชนาการ